นี่ล่าสุดมางานค่ายอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะมาลำวง อ๊อดโฟร์เอส ตอนนี้นี่ ฉันได้ส้มตำมาแล้ว ส้มตำเจ้านี้ก็คือ
ของครับ
เป็นเจ้าที่เรากินตั้งแต่วันที่มีลำวง บุญมาคอมโบ แล้วมันอร่อยมากวันนี้ก็เลยมาซ้ำจ้านี่ ส่วนคนนี้กิน ราดหน้าไม่ใส่ผักคะน้าจ้ะเธอดูผักร้านนี้นี่เขามีขนมจีนด้วยนะอุ้ยเมื่อกี้เราแอบเห็นใบไอ้นี่ด้วยแต่ว่า เหมือน ส้มตำเลิศมาก เดี๋ยวนี้เราลำวง Art for Eight พรุ่งนี้มีบางนัดจ้า ก็น่าจะมาดูบางนัดอีกแต่ว่า วันสุดท้ายนางมีมาริฮวนน่า มาริฮวนน่าเราน่า คงจะไม่มาดูเพราะว่าเราไม่ชอบมาริฮวนน่า แต่ถ้าเป็นคาราบาวอาจจะมาดูแต่ว่า ปีนี้เป็นมาริฮวนน่าจ้า แซ่บมาก เปิดงานอะไรวะ
ต่อยมวย
<laughs> เอาวันนี้มีต่อยมวยนะก็เลยเปิดงานเวทีต่อยมวย มาแล้วจ้าออสโฟเอสจ้า
ชากับแดนแก่นนครไปล่าสุด
เดี๋ยวรอจังหวะ4 นาทีเดี๋ยวจะขึ้นไปเต้น
ไม่มีนาไหน
กินน้ำแตงโมอีกแล้วจ้า ดาวสิงห์บุรี เอาไปลง YouTube
หรอ
มดแดงอ่ะ หันหน้าไป
ไปชัยภูมิ
จากอีสานบ้านนาแล้วมาอยู่กรุงจากแม่ทุ่งลุยละ ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดได้พอได้มาจากดอย นอนกันฉันยังอาวรณ์
ออน ออน
ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพเธออกยกเทพและกัดเจ็บหนักหนา โบยบินเที่ยวหากินตะกรองน้ำทางในกลับในบาหวังจะหาเรื่อง
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานมากไหมหัวใจฉันคงแหลกราน ไม่มีใครได้จะว่า เบาน้องเบาเดี๋ยวเอวหัก อายสุขไอใจกันน้อยเอวบางถ้าไปรับฟังนักจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้อง
มาเจอไม้ งามเมื่อยามฟ้าน สอนรักเหมือนปักลงหิน ว่าน้องเป็นชาวป่าที่สวยกว่าสาวกรุง ปากไม่แดงกับแป้งไม่ผัด
วันนี้ อ๊อดโฟร์เอส ลำแบบว่าเหงื่อชุ่มมากวันนี้สนุกมาก ถ้าเป็นไปได้พรุ่งนี้เราอาจจะมาดูบางนัดอีกแต่ต้องดูอีกทีว่า จะมาหรือไม่มาแต่ว่า งานค่ายก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะที่ยังไม่ได้มาอย่าลืมรีบมานะคะ สนุกมากเลยพรุ่งนี้มีบางนัดแล้ววันสุดท้ายน่าจะมี มาลีฮวนน่า โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยค่ะ